ได้แล้ว
โมลิอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง สุขสันต์
ปีเสือ
วัน ตรุษจีน
ไก่คั่วเค็มไหม
ไข่อะ
ไก่อะไก่คั่วเค็มไหม
เอาไก่คั่วเค็ม เอาไก่คั่วเค็ม
โอ้ยไม่ต้องไปจานนี้วะ
เดือดอีกแล้ว
เฮ้ยดิวจุกอยู่
ซันปั่นอยู่ปะ
ใครจุกอยู่ ไม่ได้ปั่น อะไรวะ มันเห็นปะมันเห็นปะ
ไม่เห็นเห็นเลย
สีเหลืองอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ย เจออะไรไม่รู้สีเหลืองอ่ะคืออะไรวะ
มันคืออั่งเปาวะ
คือ
อั่งเปาวะ เสียงอะไรวะ
ซ่อมละ ซ่อมต่อไม่รอแล้วนะ
ด่านอะไรอ่ะด่านพีระมิด
ด่านแปลกๆที่มีน้ำขึ้นออกมาจากพื้น เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้มันเป็นของพีระมิดด้วยเหรอ
ตัวของพี่กาว
ไม่ใช่
มันเหมาะกับด่านอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
มันจุกอยู่ใช่ไหม
เออโดน เสียงอะไร
พามาแล้วจ้า พามาแล้วจ้า
ไม่มาด้วย
มันไม่ตามเหรอมันไม่เห็นเหรอ
มันตามอยู่
โดนแล้วมันโดนแล้ว เราเห็นโดนแล้วนั่นน่ะ โดน
ฮะ
เราซ่อมไปเสร็จแล้วจุกต่อไปนะ
<laughs> โอ้ยโดน หนีดิ แล้วมันก็เอานนต่อแล้วเพื่อนก็บอกว่าเสียเลือดฟรี
ซ่อมใกล้เสร็จแล้ว 80% แล้ว 90%
เข้าไปในโบราณสถานละ เข้าไปในโบราณสถาน ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น
2 1
มันขึ้นมาข้างบนไม่ได้หรอก
ไม่ได้ได้ไง
มีเหงื่อออกแน่นอนตอนนี้ฆาตกร เหงื่อออกแน่
<laughs> นนล่อมันไว้นนล่อมันไว้ หลงล่างเหรอ
เรา
อ่า
ซ่อมอยู่
<laughs> รักษาตัวรักษาตัว แกมันจะพุ่งมาหาแบบระยะทางแบบว่าตรงๆเว้ย
เฮ้ยเราซ่อมใกล้เสร็จแล้วซ่อมใกล้เสร็จแล้ว
อุ้ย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 
พลาดเลย
อย่ามาตรงเครื่องปั่นไฟนะเราซ่อมอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
จะตายแล้วปะเนี่ยนนท์
80%
รออยู่ในโบราณสถาน ชั้นสอง
ใกล้เสร็จแล้ว5 4
อ้าวลงผิดที่
3
เฮ้ย
2 1
ตาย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 เอ้
ตายแน่ตายแน่เอ้ย
ย
โอเคเปิดไปเลย
เราไปเลยเดี๋ยว นี่ให้เปิดประตู
จำไว้จำไว้อยู่ไหนจำไว้ให้นนท์หน่อย
อะไรนะ
จำให้นนท์หน่อยเฮ้ยรอดิ ลมมาเอง
จับให้นนท์คืออะไร
จำว่าประตูอยู่ไหนแล้ว
อยู่ตรงนั้น
ครับ
โอเค
ตรงไหน
นี่ไงตรงที่เพื่อนเดินเอาแถวๆนั้น
ตรงไหน ไม่ตรงไหนอีกอันนึงไง
ไม่รู้เห็นแค่นั้น
เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว
ตอนลุกตอนแบบ ตอนนอนแล้วก็ฮิวขึ้นมาเนี่ยมันถือว่าฮิวไหมแบบเป็นการมองฮิวอ่ะ
อืม
skill เฉพาะตัวคือมองหิวอะตัวเนี้ย
ใช่
ตามเรามาตามเรามาเดี๋ยวเราพาไปตรงประตู
ทำไมมีคนมาวาดรูปด้วยนนท์ตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมมันลดลงอะ อ๋อเพราะคนออก
นอนทำไปบ้านเนี่ยนอนเนี่ยนอนเนี่ย เห็นปะอยากได้ปะ
เห็น
อยู่แถวนี้ป่ะ
มันมี one shot ป่ะ
อ๋ออยู่ตรงรู
ซ้ายเปิดอีกประตูหนึ่งไหม
มันรออ่ะนนท์มันรอตรงนั้นอ่ะ
ตามมาตามมาตามมานะประตูอยู่ตรงนี้
จะทันเหรอวะ
ทันทันทัน
ทำไมมันลดเร็วจังเลยอ่ะ
เออโอเค
นะเพื่อนเปิดให้แล้ว
เพื่อนเปิดให้
ไป
จูดีกว่า
ไปเลย ไม่ฉลาดอ่ะ ทำเสียงเหรอ
ใช่ใช่
<laughs>
ไปดีกว่า
มันจะเห็นเนี่ยบึ้งบึ้งขึ้นมาใช่
ใช่
เฮ้ยบิวจะรอดมันนั่นน่ะ
มันมี one shot ป่ะเนี่ย ไปออกกัน
ออกกันครบทุกคนเลยว่ะ ทำมืออย่างนั้นยังไงอ่ะ
กดหนึ่งกับสองไง
กดสามก็ตบหัวกดสามตบหัว
<laughs> หืมได้เท่าไหร่วะ300กากเลย ไม่น่าเลย จบคลิป